สวัสดีค่ะค่ะนี่ค่ะบ้านสวนทรงรัก วันนี้ทำฮอร์โมนไข่นะคะเอาฮอร์โมนใส่กับต้นไม้เสร็จแล้วก็ทำฮอร์โมนไข่นี่ค่ะ ทำปุ๊บแดงปั๊บค่ะนี่ค่ะเรามีหัวเชื้อไงคะ เรามีหัวเชื้อค่ะนี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดตรงนี้ยังกรอกไม่เสร็จนะคะเห็นไหมคะ ยังเป็นสีขาวอยู่ นี่ค่ะทำปุ๊บแดงปั๊บเลย สุดยอดมากๆค่ะ นี่แหละเราก็ได้ไอเดียจาก YouTube นี่แหละค่ะ ปกติเราไม่เป็นอะไรเลยเราอยากรู้เราก็ศึกษา ขอบคุณคุณ YouTube ที่แนะนำเราค่ะ นี่ค่ะเยอะมากค่ะ ฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงบ้านสวนทรงรักค่ะ อันนี้ยังไม่ใส่น้ำนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่ สิบเดือน เก้าค่ะหกห้าค่ะ ก็พาชม แถวบริเวณหน้าบ้านเนี่ยค่ะคุณสามีก็ นี่ค่ะ รอบขอบบ้านของเราคุณสามีก็ตัดหญ้า คุณภรรยาก็กำลังเอาฮอร์โมนให้กับ ต้นไม้ทุกต้นเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ฮอร์โมนของเรา วนามูค่ะ Hello
Hello
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hello ผมรักคุณครับ
ทำอะไรอยู่คะ
หมูไปแล้ว
ทำอะไรอยู่คะ
ผมตัดหญ้าครับทุกวัน
อ๋อตัดหญ้า
ครับดูตัดหญ้า
ตัดหญ้าทุกวัน
ดูยา
อ่า
<coughs> อย่าซูม
หญ้า
อย่าซูม
ยาว
ยาว
สูง ยาวแล้วก็สูง
ครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะเราก็อยู่กันตรงนี้แหละเนาะรอบขอบบ้านเรา อาเรา มีกี่กี่ไร่คะที่ของเรามีกี่ไร่คะ
ซองอะไร
สองไร่
ครับ
แล้วก็
แล้วก็
ตัดรอบขอบที่สองไร่เลย
นั่นเลย เห็นไหม
ก็วนไปก็วนมากันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเรามีที่น้อย
สองวันที่แล้วไปที่นู้น
ค่ะสองวันที่แล้วตัดทางนู้น
เมื่อวาน ที่นู้น
อ่าฮะ
วันนี้ที่นี่
วันนี้มาที่นี่อ่าฮะใช่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะเราก็
พรุ่งนี้ ไปประตูครับ
เอาพรุ่งนี้ตัดที่ประตูโอเค งั้นก็ enjoy นะคะตัดเลยไหนโชว์สิ
อ่า
โชว์
โช
โชว์เพื่อนๆให้ดูหน่อยสิคะ
โอเคครับ Fire
โชว์เพื่อนๆลูกหลานพี่น้องให้ดูหน่อยว่าฝรั่งตัดหญ้าเป็นอย่างไร ชำนาญมากค่ะเพราะว่า เครื่องมันก็เล็กๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องตัดเล็กๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะหญ้ามันเยอะจริงๆค่ะยาวมากค่ะ ก็ดีค่ะเราก็เอาต้นต้นหญ้าเนี่ยค่ะกองไว้ตามต้นไม้เรา ก็เป็นวิตามินให้กับต้นไม้เรานานไงติด <laughs> ได้ติด โอเค ตัดสิคะ
ครับ
โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มันเป็นชีวิตประจำวันของชาวสวนเนาะ เราอยู่แบบ ไม่นิ่งดูดายไงคะ เราก็อยากออกกำลังกาย เราก็ ทำในสิ่งที่เรารักนี่แหละค่ะ เล็กๆน้อยๆ เช้าๆ อากาศดีสดชื่น ได้รับอากาศได้รับออกซิเจนตอนเช้าๆ แล้วก็ เอ่อ สักสิบโมงไม่เกินสิบเอ็ดโมงเราก็หยุดแล้วค่ะ แล้วก็พักผ่อนละ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่กันแบบนี้แหละ อยู่แบบ เอ่อ พักผ่อน อยู่แบบพอเพียง ใช่ไหมคะ แกทำ แกชอบค่ะเนี่ย โอ้โห ฝีมือตัดเป็นเก่งมาก เนี่ยค่ะ โอ้โอ้ระวังค่ะ <laughs> เก่งจริงๆ โอเคค่ะ enjoy นะคะ
ครับ
โอเค นี่แหละค่ะ ก็ ให้ชมกิจวัตรประจำวันเล็กน้อยค่ะ ของเราก็อยู่กันประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ รอบขอบบ้านเรา ต้นไม้ของเรา
ที่นี่มีได้เอิบ
เนี่ยค่ะ
No.
No ค่ะ ไม่มีค่ะ You can cut everything
มีที่นี่ไทย
You cut everything ไม่มีค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ต้น ต้น เอ่อ มะขามเทศก็ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมาตัดออกแล้วค่ะ ใหญ่เกิน นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็หน้าประตูเราก็เอาอาหาร เอ้ย เอาอาหารขอโทษ ฮอร์โมนไข่วาง วางให้กับต้นไม้แล้วล่ะค่ะ อาจจะไม่ต้องเดินค่ะ ซูมให้ดู เนี่ยค่ะ ก็วางเนี่ยค่ะ ยาวนู่นไปถึงประตูนู่นเลยค่ะ ก็เกษตร ออร์แกนิกค่ะ นี่ค่ะ โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ขอตัวเอาฮอร์โมนให้กับต้นไม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตรงฝั่งนี้ให้หมดแล้วค่ะ เหลือแค่ขวดเดียวเนี่ยกองอยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ว่า ฮอร์โมนไข่ กำลัง เทออกมาค่ะ เทออกมาจาก โอ้โห ดูสิคะ โอ่ง <laughs> โอ่งเก็บน้ำ โอ่งมังกรโบราณค่ะ เอ้า ทำไมมืดตื้อๆ เออ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เทออกจากขวด เอาขวดเล็กเทใส่ขวดใหญ่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปเอาไป รดต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ นี่แหละ กิจวัตรของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เล็กๆน้อยๆ ออกกำลังกายสันติสุขอยู่แค่นี้แหละ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ